ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ภัตตาคาร Golden Jaguar นะคะ คือเอ่อภัตตาคารเนี่ยโหเอาอย่างนี้ว่าดูบนโต๊ะก่อนละกันแล้วเดี๋ยวค่อยพูดต่อเดี๋ยวเนาะเป็นดินเนอร์นะคะ เป็นดินเนอร์ที่บอกว่าอลังการมากภัตตาคารนี้นะเป็นภัตตาคารที่แพงมาก ส่วนใหญ่แล้วนะกรุ๊ปทัวร์ไทยเนี่ยไม่ค่อยได้มาทานหรอก จะมีกรุ๊ปพิเศษพิเศษอย่างกรุ๊ปเรานี่แหละที่จะได้มาทานนะคะ แล้วก็โต๊ะด้านหน้าของดิฉันนะคะ ก็ไม่ใช่ใครอื่นไกลเลยค่ะ เป็นลูกทัวร์ของเรานั่นเอง ตอนนี้ทุกคนกำลังก้มหน้าก้มตาทานกันอย่างขมักเขม้นมากเลย อาหารเป็นไงคะพี่ อร่อยมาก ต้องสังเกตดูนะคะว่าจานนี้จานที่เท่าไหร่เราก็ไม่รู้เนี่ย จานที่สอง จานที่สองแล้วเต็มโต๊ะเลยอ่ะ เครื่องดื่มไม่อั้นนะคะ เรามาดูฝั่งนี้บ้างดีกว่า ฝั่งหนุ่มๆหนุ่มๆทาน
好的，好的，谢谢。
โอ้โห โอ้โหอร่อยกันใหญ่เลยอ่ะ
加两个八
อร่อยไหมจ๊ะ น้องเอ อร่อยไหมจ๊ะ
六八零三八八
หูฉลามน้ำแดงอ่ะ
หูฉลามแดงอ่ะ
八
สุดยอดอ่ะ
มันมีแต่ผักอ่ะ
เออเออ
หูฉลามไม่มีเลยอ่ะ
ตาเขาบอกว่าเบอร์เนี่ยศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งห้าห้าแปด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 เสร็จแล้วก็ต้องเพิ่ม
ฮะ ตามเลยใช่ไหม
อร่อยนี่ไงหูฉลามอ่ะเนี่ย
เลขสองตัวท้าย อันนี้นะคะเบอร์นี้ค่ะ
ใช่ไหม
เบอร์ข้างบนนะไม่ใช่เบอร์
อันนั้นอันนั้นรังนก
สัมภาษณ์สาวสาวน้อยหน่อย
สัมภาษณ์นิดนึงอร่อยไหมคะ อร่อยค่ะ นี่จานที่เท่าไหร่ละคะ
เยี่ยม
สามจานยังไม่ได้ทานจานค่ะ ไม่ใช่เลยค่ะมัวแต่เดินตักอยู่นะ เรื่องของเรื่องแล้ว โอเคค่ะ enjoy eating นะ